แน่ จับข่อยแล้วแล้วจั่งเก็บด่าน โอ้ย เจ้าก็ได้เนาะ จับแล้วแล้วจั่งเก็บด่าน
เดี๋ยว เดี๋ยว ลาวเปิดวงมื้อใดก่อน ลาวสิเฮ็ดบุญอยู่บ้าน
วันที่ 27
27 กรก
กันยายน ค่ะ ไปเด้อค่ะเด้อ แม่นค่ะ
อยู่บ้านโนนสะแบงอะ
แม่นค่ะ ไปเด้อ โอ้ย ติดตามอีหลีตัวนี้ ฮะ
เว้ย ตะกี้ผมก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวบ้านโนนสะแบง
ก็อยู่บ้านโนนสะแบง เฮือนลาวก็อยู่เลยวัดไปนั่น
เลยวัดไปนิดนึง
แม่นค่ะ
อันนี้สิไปไสครับ
สิไปเที่ยว
เที่ยวทางไหน
ไปเชียงคาน
โอ้ มีเวลาไปเที่ยวแท้
ขอบคุณค่ะ
เอาครับ
เอาจังเลยเขาร้องแล้ว
เอาอีก
เอาอีหยัง
เอา
ใต้ต้นสะแบง พระถังโป่งแรงดังวอนวอนบุย จับแล้วมีการเปิดประตูขึ้นรถอีก โอ้ย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ
ไปผู้เดียวหรือว่าหมู่ไป
ไปหลายคนอยู่
เพิ่นเขาเจ้าไปถ่าแล้ว
เออ เขาจะโทรบอกเขาแล้ว อย่ามาเด้อสู เขาจับความเร็ววางสิ
เซาแล้วนี่ก็บอก
เออ เออ สิบอกเขามาแล้ว
ขี่ช้าๆ อย่าขี่เร็ว
ก็สิฮู้จัก เดี๋ยวมึงเจ้าสิจับอยู่ไส
ฮู้แล้ววันนี้ก็ฮู้แล้วล่ะ เอา
โอเคค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวสิไปเบิ่ง 27
ขอบคุณนะคะ คุณพี่ตำรวจขอนแก่นน่ารักมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ติดตามเราอยู่
จ้า
เราลองให้เมียเราล่ะติ
แม่น น้องเมียเราแฮงงามแฮงงาม
เออ นั่นล่ะ เดี๋ยวสิไปปั่นยอดไลค์
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ ปิดแล้วแม่ประตู
เอา
เออ ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ เฮ้ย ได้เงินข่อยแล้ว จะแม่นเว้านำข่อยม่วนนะ